小丸子的问题 ปัญหาของเด็กน้อย 小丸子的问题 ปัญหาของเด็กน้อย 小丸子问老师道：我奶奶80了，能怀孕吗？ เด็กหญิงเสี่ยวหวานถามคุณครูว่า คุณยายหนูอายุ 80 ตั้งท้องได้ไหมคะ 小丸子问老师道：我奶奶80了，能怀孕吗？ เด็กหญิงเสี่ยวหวานถามคุณครูว่า คุณยายหนูอายุ 80 ตั้งท้องได้ไหมคะ 老师说不能 คุณครูตอบว่าไม่ได้จ้า 老师说不能 คุณครูตอบว่าไม่ได้จ้า 小丸子又问道：那我姐姐18了，能怀孕吗？ เสี่ยวหวานถามคุณครูอีกครั้งว่า พี่สาวของหนูอายุ 18 ตั้งท้องได้ไหมคะ 小丸子又问道：那我姐姐18了，能怀孕吗？ เสี่ยวหวานถามคุณครูอีกครั้งว่า พี่สาวของหนูอายุ 18 ตั้งท้องได้ไหมคะ 老师说能 คุณครูตอบว่าได้สิจ๊ะ 老师说能 คุณครูตอบว่าได้สิจ๊ะ 小丸子又接着问道：“那我能怀孕吗？”เสี่ยวหวานจึงถามคุณครูอีกว่า หนูล่ะคะ ตั้งท้องได้ไหม 小丸子又接着问道：“那我能怀孕吗？”เสี่ยวหวานจึงถามคุณครูอีกว่า หนูล่ะคะ ตั้งท้องได้ไหม 老师说：“不能，你还小呀。”คุณครูตอบว่า หนูยังอายุน้อยอยู่ ตั้งท้องไม่ได้หรอก 老师说：“不能，你还小呀。”คุณครูตอบว่า หนูยังอายุน้อยอยู่ ตั้งท้องไม่ได้หรอก 这时，坐在旁边的小新对小丸子说道：“你看，我说没事吧？”เสี่ยวซินเด็กชายที่นั่งอยู่ข้างๆ เสี่ยวหวานจึงพูดบ้างว่า เห็นมะ ผมบอกแล้วว่าไม่ท้อง กลัวไปได้ 这时，坐在旁边的小新对小丸子说道：“你看，我说没事吧？”เสี่ยวซินเด็กชายที่นั่งอยู่ข้างๆ เสี่ยวหวานจึงพูดบ้างว่า เห็นมะ ผมบอกแล้วว่าไม่ท้อง กลัวไปได้ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ